ระบบติดตามรถและจัดการขนส่งโดย GPS I am Mu X Happiest Owner Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข
กลับเข้าสู่ห้องข่าวธุรกิจในช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องการทำธุรกิจกันบ้าง หลากหลายครั้งนะครับที่มีการพูดถึงการทำธุรกิจ SME ของประชาชนทั่วไปหลาย ๆ คน แต่ว่ามาดูการทำธุรกิจของเซเลบริตี้หรือแม้แต่ดารากันบ้างว่า การทำธุรกิจของเขานั้น มันจะยั่งยืนหรือเปล่า ความมีชื่อเสียงเป็นประโยชน์สำหรับเขาไหมสำหรับการทำธุรกิจ แล้วอะไรที่เขายังต้องเสริมเพิ่มเติม แล้วอะไรที่ SME ทั่วไป หรือเจ้าของธุรกิจทั่วไป ต้องทำลักษณะคล้ายๆเขาเพื่อให้ประสบความสำเร็จบ้าง เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยพร้อมกันนะครับ นั่งอยู่ในรายการกับเราและอาจารย์โก้นะครับวิรพลสวรรค์พิทักษ์จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์โก้สวัสดีครับ ครับผม
มันยากไหมอาจารย์มัน
ดารา
นี่รู้สึกวันนี้ทั้งสองท่านทำหน้าตาเหมือนดารา
โอ้ยผมพยายาม
โอ้โห
<laughs> วันนี้ดูดีกันทั้งรายการทีเดียว
ผมก็จะได้เฉพาะรายอย่างเดียวครับที่ขึ้นตามขอบตู้เย็นนะครับ
นั่นน่ะสิฮะ
ได้ คือตอนนี้ช่วงที่ผ่านมาเราเห็นดาราทำธุรกิจเยอะมากนะครับ
ใช่ครับอาจารย์
ทั้งมีทั้ง เป็นเรื่องเป็นราวกันก็มีนะครับ แต่เรา
มี
ก็รู้สึกได้ว่า เดี๋ยวนี้ดาราเนี่ยไม่ใช่เล่นละคร ออกเทปออกเรียกออกเทปออกอัลบั้มอย่างเดียว
ครับ
ครับ
นะเขาทำธุรกิจด้วยเยอะแยะเลย
อืม
จริงๆเนี่ยเรียกว่าทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า ผมว่าเห็นโอกาส
ครับ
ดาราเห็นโอกาสแล้วก็ใช้โอกาสนั้นให้เป็นประโยชน์นะครับก็เลยทำกันเยอะเลย
มันจะกลายเป็นงานหลักในอนาคตเขาได้ไหมอาจารย์
ใช่ คือเราจะต้องมองนะครับว่าจริง ๆ แล้วการเป็นดาราเนี่ยเป็นอาชีพหลัก ที่เป็นรายได้เสริม หรือเป็นอาชีพเสริมที่เป็นรายได้หลัก
อืม
รายได้หลัก
ตอนนี้มันมีหลายอย่างมันมีหลายอย่าง
อ๋อ
อืม
นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามันมีเหตุผลหลายอย่างที่ดาราแต่ละท่านเนี่ยลงมาทำธุรกิจกัน
ครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเป็นเหมือนผมคือเราอินกับข่าวบันเทิงมากจนเราไม่รู้เลยจะเริ่มยกตัวอย่างให้เห็นภาพก่อนละกันว่าดาราคนไหนทำอะไร
นั่นน่ะสิ <laughs>
อ๋อเดี๋ยวนึกกันก่อนจริงๆเนี่ยตอนนี้ถ้านึกขึ้นแวบขึ้นมาเลยเนี่ยพี่โจโจยบอยทำแว่นตา
ยังไง ครับ อ๋อทำแว่นตา
แล้วแว่นพี่โจเก๋มากนะ
ใช่
ครับ
แว่นแบบมีสไตล์ทำจากไม้สเก็ตบอร์ดอะไร
อ
ใช่ครับ
เงี้ยนะคืรับ
ม
หรือวันก่อนเพิ่งเจอ คุณแม่โอปอ
ครับ
คุณแม่โอปอไปทำร้านกาแฟด้วย
ใช่
แล้วก็จริงๆที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบท่านทำธุรกิจ digital agency ด้วยนะฮะ
โอ
โอ
หรือแม้
้
้
แต่กระทั่งสามีคุณโอปอนะฮะคุณหมอโอ๊คใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
เป็นดาราเป็นนักร้อง
อืม
แล้วก็เปิดคลินิกของตัวเองด้วย
ครับ
แล้วก็มีหลากหลายคนทำครีม
นะครับมีหลายอย่างเลย ทำครีม
ที่มีการรีวิวเป็นเจ้าของเองก็มีร้านกาแฟก็โอ้โหเยอะมาก
นี่ผมจำนี่ได้คุณปูคุณเด๋อลูกชิ้น
โอ้อันนี้แน่นอนอันนี้ขึ้นชื่อเลยลูก
ใช่
ครับ
ชิ้นปูเด๋อใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับดาราที่ทำธุรกิจนะ
เออ
อืม
คุณบอยปกรณ์ก็ทำรองเท้าเห็นไหมครับเราจะเห็นว่าเออเนอะเออนะคนนั้นก็ทำคน
ครับ อืม
เออใช่ใช่ใช่
นี้ก็ทำ น่าสนใจมากๆที่เอ๊ะทำไมคนที่เป็นระดับดารา
ครับ
รายได้เยอะชื่อเสียงดีแล้วยังมาทำธุรกิจพวกนี้อีก
ครับ เพราะเขามีชื่อเสียงหรือเปล่าฮะอาจารย์มันเหมือนเป็นแต้มต่อสำหรับการทำธุรกิจเขาด้วยไหม
ใช่ครับใช่ครับคุณกอล์ฟผมว่ามันเป็นประโยชน์ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์
อืม อืม
นะครับแต่สิ่งสำคัญเลยคือเรื่องของการเรียนรู้ในการดำเนินธุรกิจครับ
ครับ ยังไงฮะอาจารย์
คือจริงๆแล้วสาเหตุที่ดารามาทำธุรกิจเนี่ยผมมองอยู่บางประเด็นนะฮะประเด็นแรกเลยคือเราต้องเข้าใจเรื่องของ
ครับ
life cycle ของการเป็นดาราก่อน
อื
Life cycle หรือ
ม
วงจรชีวิตนะครับ
ครับ
มันไม่ยาว
มันมีเกิดแก่เจ็บตายมันไม่ยาวนะครับใครจะอยู่ยั้งยืนยงได้เหมือนพี่เบิร์ดจริงไหม
ไม่ผมว่าน้อยมากผมว่าไม่ถึง
<laughs> โอ้ใช่ๆๆ
1%นะถ้าเกิดว่านับดาราจริงๆนะถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ย โอ้โหถ้าเกิดว่าเป็นถึงรุ่นพี่เบิร์ดน้อยมากนะ
อืม
ใช่
รุ่นมีรุ่นใหม่ๆที่ใกล้ๆถ้าเกิดว่าผมนึกออกก็จะเป็นพวกสไตล์แบบคุณวิลลี่อาจจะไม่ใช่แบบดังแบบพลุแตกเลย
ครับ
ครับแต่ก็ยังอยู่
แต่ก็ยังมี
แต่อยู่ยาว
ในวงการ
งานมาตลอดอยู่ยา
อยู่ยาวเขาเรียก
นาน
วมาได้เรื่อยๆครับ
life cycle อยู่ในระยะยาว แต่ยังไงก็ตามทั้งคุณวิลลี่ทั้งพี่เบิร์ตเองก็ทำธุรกิจนะพี่เบิร์ตก็มีทำไร่ใช่ไหมครับทำ
ครับ อืม อ๋อ
ครับ
สวนอยู่
ใช่ๆ
นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นแรกเลยคือ life cycle ครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการทุกคนรวมถึงดาราเองเนี่ยอาจจะต้องมอง life cycle ของตัวเองนะ
อืม
เราเคยคุยกันมาหลายครั้งครับว่าปัจจุบันมันเป็น aging society นะ
ครับ
อืมใช่ครับ
พอแก่ไปแล้วจะทำอะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการมีธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันทำให้เราสามารถอยู่ได้ในระยะยาวนะครับมีรายได้ตอนที่เราอายุมากขึ้น
ครับ อืม
ครับ
นะครับประการที่2ครับเรื่องของ revenue stream หรือว่ารายได้ครับ
ครับ
รายได้แน่นอนครับบางครั้งเล่นละครเข้ามาเรื่องหนึ่งรายได้อาจจะมาเยอะ
อืม
ออกอัลบั้มชุดหนึ่งออกซิงเกิลหนึ่งรายได้อาจจะมาเยอะแต่ช่วงที่ไม่มีเนี่ย
ครับ โอ้โฮก็คือไม่มีเลย
รายได้ก็หาย นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมองว่าแหล่งที่มาของรายได้จะเข้ามาทางไหนบ้างผู้ประกอบการก็เช่นเดียวกันนะครับทั้งสองท่านคือต้องมองว่าเอ๊ะรายได้เรามาจากทางเนี้ยโอเคหรือยังมาอีกทางหนึ่งได้ไหม
ครับ
ครับ
นะครับประการที่3ครับ passion
อืม
ตัวนี้สำคัญครับว่าเอ๊ะเราชอบอะไร นะครับเช่นดาราบางคนชอบความสวยความงามก็ทำเครื่องประดับใช่ไหมบางคนชอบเรื่องออกกำลังกาย
ครับ
ครับ
ก็ทำเรื่องของ fitness center ทำเรื่องของคลาส
อืม
dance ต่างๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่
ครับ
อืม
ฟิตเนสกับคลาส dance อาจจะมาทะเลาะกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ <laughs>
<laughs> แต่ว่าก็ดีครับออกกำลังกายทั้งคู่ครับ
ครับก็ทั้งคู่ก็ได้ media stream ไปเต็มๆนะครับ entertaining ไปเต็มๆนะครับ
ใช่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 ก็ดีครับก็คนไปออกกำลังกายกันเยอะนะครับรักๆกันไว้รักพี่บุ๋มนะ
ครับ ครับ
<laughs> อีกอันนึงคือ opportunity ครับ
<laughs> ครับ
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 โอกาสนะครับคือ คนเป็นดาราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามีโอกาสเยอะเพราะว่าพบปะผู้คนเยอะ
อืม ครับ
ใช่ครับ
นะครับเจอนักธุรกิจเยอะนะครับอาจจะไปต่างประเทศบ่อยเราก็จะเห็นโอกาสต่างๆซึ่งผมคิดว่าประเด็นตรงนี้ทำให้ดาราก็เลยคิดว่าเข้าสู่โลกธุรกิจได้ง่ายขึ้น
ครับ อืม
นะครับมีตัวอย่างของต่างประเทศท่านหนึ่งอ่ะจริงๆเขาเป็นนักกีฬาแต่
ครับ
ครับ
ว่าก็เล่นหนังด้วยเรื่อง Space Jam ตอนนั้นเป็นนักบาสคุณฟิลจำได้ไหม
อ๋อไมเคิลจอร์แดนเออ
อืม
โอ้ไมเคิลจอร์แดนเนี่ย
เออ
คือแบรนด์เขาตอนแรกเขาทำรองเท้าร่วมกับไนกี้นะครับร่วมกับไนกี้คือ
ครับ แอร์จอร์แดน
Air Jordan คนเห็นสัญลักษณ์เนี่ยก็จะนึกถึงยี่ห้อได้เลยอ่ะ
ครับ
รู้เลย
คือ ทำรองเท้าร่วมกับไนกี้จนดังมากจนปัจจุบันไนกี้เนี่ยไม่ใช้ไนกี้จอร์แดนละคือเป็นแบรนด์จอร์แดนเลย
ครับ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้น คนที่เป็นดาราหรือคนที่เป็นนักกีฬาหรือเป็นเซเลบริตี้ที่มีชื่อเสียงเนี่ยถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วมาทำธุรกิจเนี่ยถ้าคุณทำเนินธุรกิจได้อย่าง
ครับ
เป็นระบบ
อืม
และประสบความสำเร็จเนี่ยโอ้โหมันกินได้ ระยะยาวมากมัน long run มากๆนะครับ
ยาวอื ม ครับ
ครับ
วันนี้ก็เลยมีคุณสมบัติดาราผู้ประกอบการมาฝากทั้งสองท่านและท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ
ต้องเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ลักษณะหนึ่งอันแรกเลยนะต้องกล้าที่จะคว้าโอกาสก่อน
โอ
คือคน้ที่เป็นดาราเนี่ยเมื่อกี้เราคุยกันแล้วมีโอกาสเยอะแ
ครับ
ครับ
ต่อยู่ที่ว่ากล้าไหม
อืม
เราเจอเยอะมากนะครับคนที่มาคุยกับผมเยอะมากคือมีไอเดียแต่ไม่กล้า
อืม
จะดีเหรออาจารย์กล้าไหมอาจารย์วิเคราะห์ให้หน่อยอะไรเงี้ยผมจะบอกว่ายิ่งวิเคราะห์มากเนี่ยวิเคราะห์ดีนะครับแต่ยิ่งวิเคราะห์มากบางทีกลัว
ครับ มันยังไม่ได้เริ่ม
บางทีไม่ได้เริ่มเพราะฉะนั้นบางทีเริ่มเลยต้องกล้าคว้าโอกาสนะครับประการที่
อืม อืม
ครับ
2ครับต้องมีความรู้ในทางธุรกิจ
อื
ดาราประสบความสำเร็จก็เยอะครับ
ครับ
ครับ
ล้มเหลวก็มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีความรู้ทางธุรกิจ ถ้าไม่รู้ก็ต้องไปเรียน
ครับ อืม
ครับ
ตอนนี้มีเยอะแยะเลยครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน
ครับ
มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับหรือไป take short course อะไรก็ได้ทาง
ที่สอนเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจ
ธุรกิจบัณฑิตก็เพิ่งเปิดหรือเปล่าครับ
ธุรกิจ มีเยอะแยะเต็มไปหมดครับธุรกิจบัณฑิตก็มีที่อื่นก็มีเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าความรู้ธุรกิจได้เยอะ
ครับ
ต้องเรียนรู้ประการที่3ครับต้องมีวิสัยทัศน์ครับ
อ
ครับ
คือต้องมองว่าเอ้ยมันไม่ใช่ธุรกิจแบบขออภัยแบบธุรกิจไก่กานะมันเป็นธุรกิจที่
า ครับ
long run จะเป็นยังไงระยะยาวจะเป็นยังไงนะครับประการต่อมาครับต้องมีภาวะผู้นำสูง
ครับ
ครับ
คนเป็นดาราบางทีมีเวลาน้อยนะ
อืม
ถ้าเราเป็นภาวะผู้นำที่ดีครับเราเซตทีมงานได้ดีมีลูกน้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถทำให้ธุรกิจอยู่ได้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งครับมีเครือข่ายที่ดีอันนี้ดารามีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการมีเครือข่ายที่ดีทำให้แบรนด์สามารถกระจายได้รวดเร็ว
ครับ อื
ครับ
มแล้วผู้ประกอบการ SME เราควรที่จะต้องเรียนรู้จากเนี่ยแหละครับเหล่าดาราที่มาทำธุรกิจยังไงบ้างครับอาจารย์
คือผมมองว่าผู้ประกอบการเนี่ยต้องมองว่าอะไรที่มันอาจจะทำให้มันล้มเหลวก็ต้องระมัดระวังนะมีสาเหตุมาฝากครับว่าสาเหตุที่เขาสรุปมาเลยนะครับจากวิจัยว่าทำธุรกิจเนี่ยที่มันล้มเหลวเนี่ยมันเพราะอะไรบ้างนะครับประการแรกเลยครับไร้ความสามารถนี่อันนี้รุนแรงมากนะ
อา ครับ อืม ครับ อืมอันนี้เจ็บแต่นี่ก็คือความจริง
อันนี้ดูเจ็บ
ดูเจ็บดูเจ็บ
เป็นความจริงจริง
เออ
แต่จริงๆมันเป็นจริงๆครับเราไปดูธุรกิจที่ล้มเหลวเราจะรู้ว่ามันเป็นเพราะอันเนี้ยมันเป็นเพราะอันเนี้ย
ครับ
อืม
นะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยก็ควรจะแก้ไขซะนะนั่นประการแรกประการที่2ครับต้องขาดประสบการณ์
ครับ
อืม
แต่นี้ก็เติมได้นะโดยเฉพาะคนที่เป็นดาราหรือคนทำธุรกิจเนี่ยพยายามหาประสบการณ์เยอะๆนะครับ
อืมๆใช่ๆครับ
ครับ
ยันก็ขาดเงินทุนหมุนเวียนแล้วก็ใช้พวกเงินทุนไม่เป็นอันนี้สำคัญสำหรับคนทำธุรกิจครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับทั้งสองท่านช่วงนี้เศรษฐกิจจะเรียกว่า downturn ก็ได้
ครับ
ต้องระมัดระวังเรื่องของ cash flow เรื่องของการใช้เงินเป็นพิเศษ
อืม ครับ
นะครับไม่ว่าเงินที่มันอยู่ในกิจการเนี่ยอย่าเอาออกไปทำอย่างอื่น
อืม
คือบริหารจัดการให้ดี
จะลงทุนอะไรก็ ใช่ครับจะลงทุนอะไรก็ต้องคิดระมัดระวังมากหน่อยนะครับฝากอีกสัก
ครับ
2-3 ประเด็นครับเรื่องของขาดการวางแผนขาดการตลาดต่างๆพวกนี้ครับเหมือนที่เราบอกครับถ้าไม่รู้ต้องเรียนรู้
อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ยธุรกิจมันมีความเสี่ยงนะ
ครับ
ทำธุรกิจทุกอย่างครับถึงแม้จะเป็นดารามีชื่อเสียง
ครับ
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าทำทุกธุรกิจจะประสบความสำเร็จ
เราจะประสบความสำเร็จใช่
ต้องมีการวางแผนที่ดีมีการวางแผนการตลาดที่ดีนะครับดูว่าสินค้าเราจะไปยังไงบ้างครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังครับในเรื่องของความเสี่ยงในการทำธุรกิจไม่สำเร็จครับ
ครับ อืมสุดท้ายแล้วจะต้องมีข้อคิดในเรื่องนี้อย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับ
ข้อคิดในเรื่องนี้เขาบอกว่าเมื่อกี้เราคุยกันมาหลายรอบนะครับเรื่องการคว้าโอกาสเนี่ย
ครับ อืม
คนเรามีโอกาสอยู่รอบตัวครับ
ครับ
ครับ
มีโอกาสอยู่รอบตัวตอนนี้เนี่ยยิ่งมีสตาร์ทอัพมี Thailand 4.0 มีอะไรเยอะแยะเนี่ย
ครับ
ครับ
การที่เราจะคว้าโอกาสรอบตัวต้องกล้าครับ
อืม
ศึกษาให้รู้จริง
ครับ
วางแผนให้ดีแล้วก็กล้าคว้าโอกาสโดยเฉพาะคนที่เป็นดาราหรือคนที่มีชื่อเสียงครับเขาบอกว่า
ครับ อืม ครับ
famous people have always made excellent salesman
อ
นะครับคือใครืที่เป็นมีชื่อเสียงเนี่ยคุณสามารถเป็น
ม
salesman หรือเป็นนักขายที่ดีได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้าคว้าโอกาสครับแล้วก็จะทำธุรกิจได้
โอ้ ครับ แต่ที่แน่ๆ ถ้ากล้าที่จะคว้าโอกาสแล้วต้องกล้าที่จะเรียนรู้แล้วก็หาประสบการณ์เพิ่มเติมด้วยนะครับเดี๋ยวจะก้าวไปไม่ครบก้าวนะครับ
ใช่ ใช่ถูกต้อง อืม
ต้องครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริคนะครับสำหรับการทำธุรกิจที่ดูแนวทางแบบอย่างของการทำธุรกิจแบบดาราหรือเซเลบริตี้ในประเทศไทยนะครับที่สำคัญแน่นอนว่าการเรียนรู้และก็การหาข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ ครับ
ไม่เฉพาะสำหรับผู้ประกอบการ SME อย่างเดียวนะครับคนที่จะทำธุรกิจอย่างดาราก็ต้องมีการหาข้อมูลเรื่องนี้เพิ่มเติมเพื่อให้ธุรกิจตัวเองประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับอาจารย์โก้นะครับหรืออาจารย์วีรพลสวรรค์พิทักษ์จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตมากครับอาจารย์ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
อาจารย์ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
เอาละครับหมดเวลาสำหรับรายการห้องข่าวธุรกิจนะครับเราทั้ง 3คนรวมถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ